สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมมาสเตอร์นูบ แซดเอ Channel วันนี้ผมจะมารีวิวว่าแต่ละเซิร์ฟมีอะไรที่น่าสนใจมาบ้าง
วันนี้เซิร์ฟสหรัฐอเมริกา หรือว่าเซิร์ฟอเมริกาเหนือ มีสกินปืน Weapon Royale มาใหม่นะครับ ซึ่งเป็นสกินปืน PARAFAL เปอร์เซียโพรเวสนะครับ ผมมีอยู่ห้าใบนะครับ อุ้ย อุ้ย ได้ถาวรเฉย สุ่มไอดีหลักไม่ได้แต่ว่าสุ่มไอดีไก่ได้ นี่นะครับ สกิน PARAFAL เปอร์เซียโพรเวสนะครับ ผมจะมารีวิวสกินนี้ในโหมดโซนฟรีสไตล์นะครับ นี่นะครับ สกิน PARAFAL ภายในเกมนะครับ มีเอฟเฟกต์วิบวับด้วยนะครับ มีสี่คน ตัวแตก อืม Double kill Triple kill Quad kill. Shut down. First blood. Shut down. First blood. Shut down. พากย์เสียง อาร์ วี First blood. Shut down. อาจจะพากย์ไม่เหมือนนะครับ เพราะว่ามันผมไม่ได้ อาร์ วี มานานแล้ว อืม Headshot สองหัว สองหัว อืม ตัวนี้ อุ้ย โดนลัด อืม Double kill Triple kill อุ้ย Shut down ผมอาจจะไม่ได้พากย์เหมือน อาร์ วี นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นมา เพราะผมไม่ได้เล่น เพราะว่าผมไม่ได้เล่น อาร์ วี มานานแล้วนะครับ ตั้งหนึ่งปีนะครับ คิดถึง อาร์ วี ยังไม่เล่น อาร์ วี หนึ่งมาหนึ่งปี สิบสองคิวแล้ว เอาแค่นี้ดีกว่า วันนี้นะครับ เซิร์ฟอินเดียก็ได้มีกิจกรรมมาใหม่นะครับ นี่นะครับ เป็นกิจกรรมเหมือนเซิร์ฟไทยเลยนะครับ แต่ของเขาจะเป็น airboard นะครับ ของเซิร์ฟไทยเป็นร่มชูชีพนะครับ แล้วก็มี skin ปืนมาใหม่นะครับ ชื่อ skin ปืนว่า Fal Falconer นะครับ นี่นะครับ มี skin ของ ยู เอส บี ยู เอส พี นะครับ skin Thompson skin เอ็ม แปดสอง บี แล้วก็ skin เอส วี ดี นะครับ นี่ครับ วันนี้เซิร์ฟเวียดนามก็ได้มีกิจกรรมมาใหม่นะครับ นี่นะครับ เป็นกิจกรรมหมุนวงล้อนะครับ จะหมุนฟรีนะครับ หมุนฟรีได้หนึ่งครั้งนะครับ นี่นะครับ หมุนฟรีหนึ่งครั้งนะครับ แต่ว่าผมหมุนฟรีไปแล้วนะครับ นี่ครับ ในนี้ก็จะมีกล่องกล่องสุ่ม บัตรสร้างห้องสัตว์เลี้ยงตัวป่วนนะครับ แล้วก็ร่มชูชีพ แล้วก็ airboard สกายเลอร์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้ airboard สกายเลอร์มานะครับ ผมจะมารีวิว skin airboard ใหม่ในโหมดทั่วไปนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในโหมดทั่วไปเลยนะครับ ผมจะลงแล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็น skin แอร์บอร์ดนะครับ